โอ้ ก้อนบักใหญ่เลยมาแล้วพี่น้องเด้อ มาแล้วเด้อ หาเข้าฮ่มเด้อบัดทีนี้เด้อ หลังจากเฮ็ดงานแล้วสิเข้าฮ่มบัดทีนี้ พู้นก้อนบักใหญ่มืดตึ๊บมาแล้วครับผม มืดฟ้ามัวดิน ลมก็มา โอ้ย ลมก็มา มืดฟ้ามัวดินมาแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ฝนบักใหญ่
รีบเดินหนีก็เลยดูฝนมา
ว้าย ฟ้าวเข้าฮ่มตัวเฮ้อ เป็นจังได๋เนาะ ร้านไอ้สมพรปากนี่ สิพอสิหลบภัยได้บ่เนาะ <laughs> โอ้โห โอ้ <laughs> โอ้ บังแล้วบุญอะ แม่นหยัง เจอหยัง
พายุทอร์นาโด
อ๋อ
โอ้โห อะไรเนี่ย
บะหมี่มากินสัก 10 ก้อนนะ บะหมี่มากินสัก 10 ก้อนนะ
โอ้ย ดูนะ
แล้วผู้ใดขับรถไปเมื่อกี้ โอ้ พี่ชัย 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 คือข่อยมือนั่นไหม
โอ้โห ใหญ่จริงๆ ต้นไม้ยังโยก เวอร์
เดี๋ยว อาทิตย์ งานที่เขาสั่งไว้อะเสร็จหมดยังอะ
ว้าย บ่เห็นดิฟ้าฝนมาน่ะ เป็นบ้าเนี่ย เฮ็ดนั่นตากฝน
กำลังจะบอกว่าไอ้ชัยมันพลังอยู่เนี่ย เพราะว่ายังทำงานไม่ได้ทำงานไม่เสร็จไง
เอามันทำอะไร ฝนมันตก พายุมันมาลูกใหญ่ มันจะเก็บระบบไฟไม่ทัน เพราะว่ามันเป็นพื้นปูน
โอ้ย คือมืดแท้ เว้ย หนาคือมืด บู มืดมาเลยพี่น้อง มืดตึ๊บเลย หนาข่อย สวัสดีนะครับผม FC หน้ามืดมาเชียวนะครับผม มืดมาเลย พวกเจ้าเห็นหน้าข่อยบ่
เดี๋ยวพี่ทำหน้าจ้อยใส่ก่อน เดี๋ยวหาแม่ต้นอ้อไม่ได้
โอ้ หน้ามืดมาเชียว เออ
เหลืออีกกี่
ร่อง เหลือร่องเดียว เหลือร่องเดียว แต่ร่องยาว แต่บัด
ทั้งหมดกี่ร่องอะทำไป
มันมืดมาแล้ว ฮะ
ทั้งหมดกี่ร่อง
ทำร่องน้ำให้เพื่อให้น้ำมันไหล ที่จริงเราไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าน้ำมันก็จะไหลอ่ำ แต่ว่าพอมันไหลอ่ำแล้วมันจะเกิดเป็นตะไคร่น้ำ แล้วคนเดินมันจะลื่น ทีนี้เราก็เลยทำร่องให้มันไปไหลไปร่องเดียว
ใช่ใช่ ถ้ามันไหลนั่นปูนอยู่
เพราะว่า
แช่อยู่นะ
เพราะว่า สว อย่างอีเบ๊ะอย่างเงี้ยขี้เกียจไปถู ไปขี้เกียจไปกัดปัดกวาดอะไรอย่างเงี้ยไง พอน้ำมันขังก็ไม่พากันไปปัดไปกวาดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยทำร่องให้
<laughs>
เออ ว้าว ว้าว <laughs> เจ้าเป็นหยัง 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 เจ้าเป็นหยัง
พายุลูกใหญ่กำลังมาพัดถล่มเลยนะ
โอ้ แม่นบ่
โอ้ พัดถล่มเลย เจ้าดูสิ
ไปเบิ่งเฮือนเจ้าไป
ฮะ
ไปเบิ่งเฮือนเจ้าไป
ป่านนี้น่าจะหลังคาน่าจะไปแล้วล่ะ
มันสิไปละ <laughs> ใช่ปะ
มันแรง โอ้โห ลูกนี้ใหญ่เนาะ
ว้าย
ค่อยว่า
ฟ้าเหลี่ยมแมป
เขาว่ามัน
ฟ้าเหลี่ยมแมป
มันไปทางไหนเนี่ย
อาทิตย์เจ้าไปทำอะไรมา
แต่ว่าค่อยว่ามันของเราไม่น่าจะโดน
ไม่ ค่อยไม่กลัวครับ ไม่กลัว
แต่ทางวานอนนั้นหนักนะ
อาทิตย์ อาทิตย์ เวลาลมพัดมา
ใช่
ผมไม่ใช่
โอ้โห
ไปดูผมไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห ดูครับ FC นานแล้วนะ
มาแล้ว มาแล้ว
ที่เราไม่ค่อยได้เจอทอร์นาโด
บุ้ย ทอร์นาโดเลยบัดที่นี่
ทอร์นาโด
ไอ้พ่อไอ้แม่กูเลยบัดนี้ ทอร์นาโดเลยบัดที่นี่
โอ้ จริงๆนะ ดูมันสิ มืดฟ้ามัวดินถล่มทลาย โอ้ย น้ำท่วมฟ้าปลาจะกินดาวกระบาดนี่แหละ FC
ผู้สาวสิมักพระเบิดเกลี้ยง น้ำสิท่วมฟ้า ปลาสิกินดาว
ผมรู้นะพี่
ผู้สาวสิมักพระเบิดเกลี้ยง
จับปลาพี่ไว้ก่อนเลย จับไว้ก่อนเลย
ยังไง
ไม่น่าเพ้อเจ้อขนาดนี้เลย
โอ้ จริงๆ พี่ดูต้นกล้วย
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
ยาใช่ไหม
ฮะ ก็ได้สักพักหนึ่งอะ
โอ้ จับไว้ก่อนนะครับ นี่คือ
หัวหน้า หัวหน้า ข้ามโค้งอะไรหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า ข้ามโค้งหัวหน้า มื้อนี้วันพุธข้ามโค้งหัวหน้า
ขาดคนเดียวขาดสองคนเลยเหรอ
สองคน
สงสาร สว หน่อย เฮ้ย ย่าไม่ไปตามทำงานแล้วเนี่ย
ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้
ย่าก็งงกับ
แซวแซวน้องแอนเล่นนะครับ
แอดมินก็งงว่าอะไร หัวหน้า หัวหน้า
อะไร
เป็นหัวหน้าของใครลุงหน่อง
ฮะ หัวหน้า หัวหน้า ลูกสาวเจ้า หัวหน้าข่อย
บอกหัวหน้าเจ้า
เออ
เจ้าเห็นว่าบักมงคลน่ะ
ฮะ
เห็นว่าบักมงคลน่ะ
เอามันมานำบ่
บ่ได้เอามาแล้ว
อ๋อ ข่อยสิลักเอามันไปอุดร ข่อยสิลักมันไปอุดรแล้ว ถ้าเอามานี่
เจ้าจะไปอุดรแล้วเหรออาทิตย์
ครับ
ไปเมื่อไหร่อะ
วันเสาร์นี่แหละครับ
ฮะ
วันเสาร์
วันนี้วันอะไรเนี่ย
วันนี้วันพุธ
โอ้ ทำไมมันช้า
6 7 วันศุกร์พอดีนี่พี่นับวันผิดเนาะ
ไม่ ทำไมมันช้า
งานวันศุกร์พอดี ไม่ใช่วันเสาร์ <laughs> งานเสร็จพอดีกลับบ้าน
วันที่ 7
ไม่บอก
บอกหน่อยนะ
ไม่บอก โอ้โห ไม่รู้สักเรื่องเลยปะล่ะ ถามทุกวัน ถามทุกงานเลยอะ
ไม่อยากให้ FC ก็ได้รับรู้ไง
อ๋อ
เพราะว่าอาทิตย์นี้
งานไอ้นี่ งานบ้านจำปาดง เขามีทำบุญบ้าน
อ๋อ พี่รู้แล้ว FC ต่างประเทศมา
เออ เขาทำบุญบ้าน ก็เราก็ไปร่วมงานวันที่ 7 เออ ไม่รู้สักเรื่องได้ไหมอะ ถามผมยังว่าผมตื่นทันไหม นิมนต์หลวงพ่อสัก 8 โมงได้ไหม
อะไรนะ
นิมนต์หลวงพ่อบิณฑบาตสัก 8 โมงได้ไหม
เพราะว่าจะตื่นไม่ทัน
แบน โอ้ มื้อนี้ฝนมา ฝน ฝน ฝน
ไปไหนแล้วไอ้ชัยอะ
แล้วค่อยก็เป็นห่วงกัน
โอ้ไปกินอะไรไม่เคยแบ่งใครเลย
กระสอบโอ๊ยไปแล้วกระสอบไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมาไทยกระสอบวะนี่แม่ไม่ใช่อันนี้ไปเก็บทำไม
นั่นละไปเอาก่อน
แปลไหมเลย ย่านบ่ฝนน่ะ ย่านบ่ฝนแปล เป็นไง ฮะเป็นไงไปแม่ไปแม่มือเฮือนแม่ ฝนตกอ่ะ แปล มือเฮือนไป มือเฮือนไปแปลแล้วไปแล้ว <laughs> ไอ้แปรตัวใหญ่มาก โอ้โหลงเม็ดแล้วครับฝนตกเริ่มตกแล้วครับผมโอ้ยท้องฟ้ามืด มืดฟ้ามัวดินนะครับผมเนาะ เอาไปแล้วครับอย่าชี้อย่าชี้เร็วเร็วฝนตกแล้วไปโอ้ยไปเล่นน้ำปั่นเด็กน้อยเนาะบัดนี้เจ้าเนาะ โอ้ยเล่นฝนปั่นเด็กน้อยเนาะบัดนี้เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้เฒ่าเล่นน้ำฝนปั่นเด็กน้อยครับ นี่ครับผมบรรยากาศโอ้ วาย
ก่อนจะกินให้พี่ชิมดูก่อน
<laughs> พูดนะครับ ปู นะครับ
ไปไปอย่ามาใกล้เราเลย
แอบส่องพี่เหน่งนะครับผมแอบส่องพี่เหน่ง
ฝนนี่แล้วบ่ให้ฝนมานี่แล้ว ไม่ไล่ฝนให้มันไป
โอ้โห
ฮะ จะไล่คอยบ่
ไล่ฝน
ไงเปรี้ยวมันกินดีเนาะ มันสมว่ามันจังเปรี้ยวสมซื่อ
ก็ให้นี่แหละให้ว่า
แล้วพูดไหนไปรับที่ลอยหรือเปรี้ยว
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาหรอว่า
โอ้เออดีเนาะรถมาส่งด้วย
ใช้หมดไปแล้วแป๊บเดียว
เอานะครับมืดตึ๊บมืดตึ๊บพูดนะครับผมอันนี้คือภาพแบบณขณะนี้นะครับผมมืดฟ้ามัวดินปุบปุบปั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 บโอเคครับ ฝนที่ตก